Raindrops are falling on my head, and just like the guy whose feet are too big for his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did me some talking to the sun, and I said I didn't like the way he got things done, sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. But there's one thing I know, the blues they send to meet me won't defeat me. It won't be long till happiness steps up to greet me.
ว้าว ว้าวจ้าจ้า จ้าจ้า โอ๊ยคิดมากจริงๆโอ๊ยไม่รู้ทำไงฉันควรทำอย่างไรนะเธอจ๋า ฉันไม่กล้ามองตาเพราะว่ากลัวตกหลุมรักเธอ ฉันต้องเก๊กยังไงฉันต้องแกล้งทำไงถึงไม่ดูมากไปนะงานนี้ ฉันก็ตากลัวกลัวกลัวตัวเองจะดูไม่ดี เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ ต้องสงวนกิริยาและท่าที แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มที่แต่ฉันคงทำได้เพียงในใจ ว้าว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 ก็เธอน่ารักจัง ว้าวว้าวว้าวชอบเธอเธอรู้ไหม แต่ฉันต้องเก็บไว้เพราะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวจะดูไม่ดี ว้าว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 อยากบอกรักดังๆว้าวว้าวว้าวจะเป็นไปได้ไหม ฉันได้แต่คิดเพราะไม่กล้าพอสักที ฉันไม่กล้าใช้ตาฉันไม่กล้าชวนคุยเพราะกลัวคนข้างกายของเธอรู้ ฉันไม่รู้จริงๆเธอมีใครจับจ องหรือยัง ฉันต้องเก๊กยังไง ฉันต้องแกล้งทำไง ถึงไม่ดูมากไปนะงานนี้ ฉันก็ตาก็กลัว กลัวตัวเองจะดูไม่ดี เก็บเอาไว้อาการอย่าไปเยอะ ต้องสงวนกิริยาและท่าที แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มที แต่ฉันคงทำได้เพียงในใจ ว้าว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 ก็เธอน่ารักจัง ว้าวว้าวว้าวชอบเธอเธอรู้ไหม แต่ฉันต้องเก็บไว้ เพราะเป็นผู้หญิงเดี๋ยวจะดูไม่ดี ว้าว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 อยากบอกรักดังๆว้าวว้าวว้าวจะเป็นไม่ได้ไหม ฉันได้แต่คิด เพราะไม่กล้าพอสักที
November full moon shines, ลอยกระทงลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer. We're together at the park, each one with his กระทง As we push away we pray, we can see a better day. We're together at the park, each one with his กระทง As we push away we pray, we can see a better
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเรายังไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเรายังไปด้วยกัน ไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมัน ไปกับเมืองไทยนะไปด้วยกัน ไทยก็ไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้ ความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่สุนทรีแลนด์นะตุ๊กตาหมีนะคะ ตอนนี้เราเจอครอบครัวหนึ่งแล้ว อันนี้ อันนี้พูดก็พูดถนัดเนาะ
มิงกะลาบา
<laughs> อีกอันหนึ่ง พูดว่าอะไรอะ
เจซูติบาเด
เนี่ยนะเนี่ยเหมือนว่าเลย ช่างกล้าวะ
That doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying is not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain. I can blame it because I'm
มันมาก เออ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 
ถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายวิดีโอปะ
ไม่น่าเชื่อเนาะมันทำได้ <laughs> ไม่ต้องถอดรองเท้าด้วยปะเนี่ย
เฮ้ยเหยียบหูหมาน่ะหงอยหงอยอยู่นั่นน่ะ
น่ากลัวมากห้องผีหมี
โกรง
ว้า หมีมีเขี้ยวด้วยอ้าหมีแดกคูล่า
ตกใจหมดเลยหาไม่
อืม
กูนึก
ว้า
คอ
แหม
ไอ้นอง มาเจอนี่นี่นี่น่าสนใจมาก
ตาย หมีเห็นหมีไหมหมีหมีผีหมี
นี่อะไร
เฮ้ยเจ็ดดิ
นี่อะไร
ไอ้ยาผีอะไรเนี่ย
ไม่รู้
หมีมีเขี้ยวด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยหมีตัวอะไรวะเนี่ยนุ่งผ้าถุงเว้ย ผีอะไรวะแก้วขนเหล็ก เฮ้ยไปไหนกันหมดนะ
กูแล้วน่ากลัวเชียว
ว้ายไม่เห็นน่ากลัวเลยตู่หมีแม่มด
ไอ้น้อง สายอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะ หางอะไรเนี่ย หางอะไรวะ
อะไรอ่ะ
หมีหมู
ผีหมู
เฮ้ยเฮ้ยมันหางอะไรอ่ะ
ไม่มันอยู่ตรงโน้นในตัวนี้อ่ะแขนหมีไอ้หางหมี
อ๋อเหรอ
เหรอ
แขนหมีพูดผิด
ไอ้หมีหมู
แม่นาคก็วะไม่ได้เดินเข้าห้องนี้เนี่ย
เอ้ยเอ้ยดูดิ ดูดิหมีอะไรวะไอ้นี่หมีอะไร
อ๋อ
ไหนหมีอะไร
แม่นาค
หมีหมีตานีไปอุ้ยเหี่ยว
ถึงตานีนี่เอง
หมีตานี
หามือยาวเชียวแขนเขิน
กลัวเลยที่มึง
กูตกใจเลย
Raindrops keep falling on my head, but that doesn't mean my eyes will soon be turning red. Crying's not for me, 'cause I'm never gonna stop the rain by complaining, because I'm free. Nothing's worrying me.